สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผิงอีกครั้งนะคะ จากผิงจาก website SalineeChot .com ค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการทำกราฟิกแบบ Paint นะคะ ภาพ Paint ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้เลยก็คือ brush อีกเช่นเคยนะคะ ผิงก็จะเอาไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ download แล้วก็ไปติดตั้งกันเอานะคะ แล้วก็รูปอีกหนึ่งรูปนั่นเอง นางแบบของเรานะคะ มามาลุยกันเลยนะคะ ก็ลากรูปเข้ามาเลย วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ ในการทำภาพ Paint นะคะ อ่า double click ที่ layer ตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็มา crop มันซะหน่อยนะคะ ย่อแล้วก็ขยาย กด Shift กับ Alternate นะคะ แล้วก็ขยายนิดหนึ่ง แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ Ctrl J ค่ะ เพราะว่าแบ่งเป็นสองภาพนะคะในการทำสี แล้วก็ New Layer ขึ้นมาใหม่ ลากไปไว้ข้างหลังสุดนะคะ แล้วก็เทสีขาวเลยนะคะอ่ะจากนั้นก็ปิดตา layer ที่เรายังไม่ไม่ทำนะคะปิด layer บนไว้นะคะ เรามาทำ layer ล่างนะคะ ก็มาลุยกันเลย จากนั้นก็เลือกรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Image นะคะ แล้วก็ Adjustment แล้วก็ไปที่ Black and White นะคะ แล้วก็กดโอเคเลยไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้นค่ะอ่ะจากนั้นก็ไปที่ Image อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปที่ Adjustment นะคะ แล้วก็ไปที่ Level นะคะ แล้วก็ปรับนะคะ ปรับนิดนึงนะคะ กดโอเคอ่าประมาณนี้ แล้วกดโอเคค่ะอ่าจากนั้นก็ไปที่ฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็ไปที่ filter gallery นะคะอ่าแล้วก็เลือกที่ Dry Brush นะคะ แล้วก็ปรับประมาณผิงเลยนะคะห้าประมาณห้านะคะ แล้วกดโอเค อ่ะเราก็จะได้ภาพลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ไป mask มันค่ะ ตรงนี้นะคะ กด mask จึ๊กนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้ให้เป็นสีดำ ดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์ หก ตัวนะคะ แล้วก็มาเทลงไปเลยนะคะ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาบัตรมาลงนะคะ บัตรก็ที่ผิงเอาไว้ให้นะคะ ผิงจะไม่สอนวิธีการลงนะ วันนี้เพราะว่าผิงสอนมาหลายคลิปวิดีโอละ เพื่อนๆถ้าอยากดูก็ดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะคะ จากนั้นเมื่อ อ่า เมื่อได้ขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็เราก็ไปเลือกบัตรนะคะ บัตรที่โหลดมาใหม่นั่นเองนะคะ ตัวนี้แล้วกันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าจะบัตรแปลงไปเนี่ย เราต้องเปลี่ยนสีให้ตรงกันข้ามกับสีดำนะคะ ก็คือสีขาว จำไว้เลยนะคะ ว่าถ้าจะบัตรหรือจะใช้เครื่องมือตัวเนี้ยนะคะ ในการทำเนี่ย เมื่อแมสแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้สีตรงกันข้ามนะคะ อ่ะ ก็ใช้สีขาว สีขาวนะคะ ก็ต้องเป็นตัว F หก ตัวนะคะ มันถึงจะขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จากนั้นก็มาลงไปเลยนะคะ อืมอ่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนแปลง คลิกตรงนี้นะคะก็ปรับไซส์มันลงไปหน่อยก็มาปัดลงไปเลยนะคะ เราก็หาแปรงเนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆบัตรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะให้สีเนี่ยมันเข้าไปในตัวนี้ด้วย ก็จะต้องกด alternate ค้างไว้นะคะ เห็นไหม มันก็จะเข้าไปละนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ mask มาหน่อยนะคะ แล้วก็ต้องใช้สีสลับกันนะคะในการทำนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ จำไว้นะคะ ก็ผิงย้ำอีกทีแล้วกัน ถ้าตรงนี้สีขาวเราจะต้องเปลี่ยนสีให้เป็นสีดำ สีดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์ หก ตัวนะคะ อ่ะ แล้วเราก็เอาแปรงมาปัดๆหน่อยค่ะ อ่าอ่า นะคะ อืม สีมันสลับกัน ฮะ อือฮึอ่า ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ละจากนั้นเราก็ใส่ curve มันสักหน่อยนะคะ ปรับความเข้มความจางนะคะ อ่ะ เข้มไปหน่อย โอเค นะคะ อ่ะ เมื่อปรับ curve เรียบร้อยแล้วก็เร่งสีมันสักนิดนึงนะคะ ไปที่ข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่เมนูนี้ค่ะ อ่ะ แล้วก็ปรับนิดนึง มันคือการเร่งสีนะคะ นะคะ อ่า ประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ พิงคิดว่าง่ายมากเลยนะ อืม แต่ถ้าสมมุติเราไม่ชอบใจยังไง เราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้ ตรงนี้ค่ะ ทำได้เนี่ย ถ้ามันยังไม่ถูกใจเท่าที่ควรนะคะ เนี่ย เห็นไหม ทำได้ นะ พิงคิดว่าเท่าเนี้ยโอเคละสำหรับพิงนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเป็นอย่างมากนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก website ส่วนตัวหน่อยละกันนะคะ ก็คือ website salinee chot dot com ค่ะ ก็จะรวมการทำ Photoshop ต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงคำศัพท์โทอิคด้วยนะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ